สวัสดีครับ พี่พี่เพื่อนๆที่รักในการเล่นรูปถ่ายทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกันกับกับผมอีกแล้วนะครับ กับกับผม เอ็ม ร้อยบางนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สิบแปด แล้วนะครับ วันนี้ครับผมมีรูปถ่ายดีๆเก่าๆสวยๆมาให้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับ กับวันนี้ครับ รูปถ่ายสแตมป์หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกหลังยันสีม่วงครับ รูปถ่ายรุ่นนี้นะครับ ตามประวัติคร่าวๆนะครับ อ่า บ้างก็ว่าสร้างประมาณปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด หรือบางท่านก็บอกว่าหลังยันม่วงแบบนี้สร้างประมาณปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด นะครับ นะ แต่ข้อมูลทั้งนี้ทั้งนั้นนี้ผมไม่ขอการันตีนะครับ แต่ก็คือถือว่า อ่า ยอดนิยมทั้งสองรุ่นเลยนะครับ ทั้งยันหลังสีม่วง อ่า แล้วก็หลังยันสีส้มนะครับผม นะ เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูกันนะครับว่า อ่า จุดตำหนิหรือจุดตายในการดูรูปนี้ดูยังไงนะครับ มาดูกันนะครับ ผมให้ดูใกล้ๆนะครับ รูปรุ่นนี้ครับเป็น เอ่อ เป็นรูปถ่ายนะครับนะ เป็นลักษณะเป็นการตัดเป็นขอบเป็นขอบสแตมป์นะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ย ตามขอบของรูปนะครับ จะไม่เหมือนรูปธรรมดาทั่วๆไปนะครับ รูปธรรมดาทั่วๆไปจะเป็นลักษณะเป็นรูปตัดขอบเรียบถูกไหมครับ อ่ะ แบบนี้นะครับ นะ แต่ถ้าเป็นรูปหลวงพ่อจงรุ่นนี้นะครับ จะเป็นรูปตัดแบบ ลักษณะตัดขอบเป็นหยักๆเห็นไหมครับ เป็นเหมือนสแตมป์นะครับ เขาเรียกว่ารูปถ่าย เอ่อ ขอบสแตมป์นะครับนะ เป็น อ่า ในรูปนะครับ เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อจงนะครับ เอ่อ ลักษณะเป็นแอคนั่งเต็มองค์นะครับ นะ ลายล้อมด้วยอักขระล้อมรอบด้วยนะครับ เป็นยัน เอ่อ สารพัดกันภัยนะครับ นะ กันโจรผู้ร้ายกันไฟไหม้นะครับผมนะ นะครับ ของแท้นะครับ อ่า ต้องดูฟอนต์ตัวหนังสือนะครับ ให้คมชัดติดทุกตัวนะครับนะ ไม่ฟุ้งไม่เบลอไม่ขึ้นเงา ไม่ออกแดงออกเขียวนะครับนะ ให้ดำๆแบบนี้นะครับ จะปลอดภัยนะครับ นะ ย้ำนะครับ ตัวหนังสือเลขยันต์ต้องติดชัดนะครับ นะ ถ้าเจอองค์ไหนส่องและออกเบอร์เบอร์ หรือออกแดงๆเขียวๆให้วางไว้ก่อนนะครับ นะ เพราะว่ารุ่นนี้เก๊ดีมากครับนะ จะเล่นหาสะสมก็ต้องคอย อ่า ระมัดระวังให้ดีนะครับ นะ ส่วนด้านหลังนะครับ รุ่นนี้นะครับ อ่า ที่ผมบอก ก็คือจะเป็น ลักษณะเป็นยันสีม่วงนะครับ นะ แต่ว่าองค์นี้คือยันมันเขาจะจางไปหน่อยนะครับ แต่ว่ายังพอเห็น ลักษณะเป็นยันลางๆนะครับ นะ ถ้าเป็นยันที่แบบติดชัดเจนนะครับ จะเป็น ผมจะพูดไงดีเป็นลักษณะเหมือนเป็นยันตัวท้อครับ แล้วก็วนวนวนเหมือนเปลวไฟขึ้นมาข้างบนนะครับแล้วข้างล่างเขียนเป็นหลวงพ่อจงนะครับ ตรงนี้นะ ตัวหมึกที่ปั๊มจะเป็นลักษณะเป็นหมึกสีม่วงๆนะครับ นะแต่องค์นี้คือยันเขาจะ จางไปหน่อยนะครับ แต่ยังพอเห็นอยู่นะครับนะ เนี่ยด้านหลัง บานนี้สภาพถือว่าสวยงามมากแล้วนะครับนะ คราบกาวไม่ออกแดงมากจนเกินไปนะครับนะแต่ต้องมีให้เห็นทุกบานนะครับ นะ ถ้าแบบนี้นะครับผมมองว่ามันดูง่ายดีนะครับนะเห็นคราบกาวแดงๆหน่อยๆนะครับไม่มากก็น้อยนะ มันเป็นเออเขาเรียกว่าอะไรเป็นจุดพิจารณาอย่างหนึ่งเลยนะครับสำหรับรูปถ่ายของหลวงพ่อจงนะครับ แล้วก็รูปถ่ายเก่าๆทั่วๆไปที่ปีลึกๆนะครับนะเนื่องจากสภาพกาวมันหมดอายุแล้วนะครับจากสีขาวจะกลายเป็นสีแดงนะครับ นะ เกิดจากการโดนความชื้นความร้อนที่มันสะสมมานะครับนะที่อยู่ในกระจกนะครับ นะสวยครับบานนี้สวยเลย นะเห็นยันลางๆกระดาษ เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับเนี่ยเป็นสแตมป์เห็นไหมครับ ถ้าเราเข้ากล้องส่องเข้ากล้องตลาดกระดาษจะเป็นแบบคล้ายๆแบบ อ่าเหมือนเป็นตารางเลยนะเนี่ยลักษณะกระดาษเก่าจะเป็นแบบประมาณนี้เลยนะส่วนใหญ่นะถ้าเจอแบบนี้ดูง่ายครับจบง่ายเลย นะฮะอ่ะ ด้านหน้าอีกทีนะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะมิติองค์หลวงพ่อเห็นไหมครับ ต้องคมชัดนะครับ คมชัดมีมิติเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมฮะ นะ รูปรูปนี้เขาจะอัดมาจากรูปเอ่อรูปเอ่อที่เป็นบานใหญ่อีกทีนะครับนะ อัดมานะครับจะเป็นประมาณเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเป็นฟิล์มสองเนาะ แต่ว่าถึงจะเป็นฟิล์มสองก็ต้องมีความคมชัดในระดับหนึ่งนะครับนะไม่ใช่ว่าแบบ เบลอฟุ้งแบบดูไม่ได้เลยอะไรประมาณนี้นะครับนะ เห็นไหมฮะ นะรูปก็มีมิติมากครับ สวยงามครับดำก็ดำสนิทเห็นไหมครับ ไม่ออกแดงออกเขียวเห็นไหมครับ อ่ะ ลักษณะกระดาษด้านหน้านะครับ อ่าจะไม่ขึ้นมันเงานะครับผมแจ้งไว้ก่อนเลยนะ กระดาษเขาจะเป็นกระดาษเหมือนกระดาษสมัยก่อนนะครับนะ กระดาษฟิล์มเอ่อพวก ยุคก่อนๆนะครับนะจะไม่ขึ้นมันไม่ขึ้นเงานะครับแล้วก็ อ่าไม่เป็นหนังไก่นะครับ นะ ถ้าเจอลักษณะเป็นกระดาษเป็นหนังไก่ อ่า ผมแนะนำว่า ให้ห่างไว้ก่อนนะครับนะหรือแม้จะเป็นพวกกระดาษเป็นมันๆแบบเหมือนเป็นพวกผิวส้มอะไรประมาณนี้นะฮะ นะเพราะของแท้ของท่านกระดาษจะเรียบแห้งเลยนะครับ นะ เนี่ยครับ หมุนรูปดูช้าๆนะครับ ที่ต้องหมุนรูปไปดูเพราะว่าแสงไฟมาสะท้อนนะครับนะมันจะทำให้เราพิจารณารูปได้ไม่ชัดเจนนะครับนะหมุนจะดูง่ายดีครับ นะ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองต่อกล้องเลนส์มาโครให้ดูนะครับ ขออนุญาตวาง ก็จัดว่าเป็นรูปถ่ายยอดนิยมของท่านเลยนะสำหรับรูปถ่ายแสตมป์นะครับนะ สนนราคาค่อนข้างสูงเอาเรื่องเลยนะครับ และของเก๊ก็เก๊ดีด้วยนะครับนะ ฉะนั้นจะเล่นหาต้องระวังนะครับ ศึกษาให้ดีก่อนนะครับนะ โดนกันมาเยอะแล้วครับ โดนทั้งผมด้วยนะ <laughs> นะ อ่ะ อ่ะตอนนี้ผม ผมต่อใกล้กล้องเลนส์มาโครให้ดูแล้วนะครับ เนี่ย อ่า การซูมเนี่ยประมาณเท่ากับกล้องสองพักของเราเลยนะครับ ประมาณสิบเท่านะครับ เห็นไหมครับ องค์หลวงพ่อจงเห็นไหมครับ เด่นชัดเลยเห็นไหมฮะ ถึงจะเป็นฟิล์มสองนะครับ แต่ความคมชัด ต้องมีนะครับนะไม่ใช่ว่าอ่าเป็นฟิล์มสองแล้วมันจะดูไม่ได้เลยหรือมันไม่ใช่นะครับ คือเขามีความคมชัดของเขาอยู่แล้วนะ ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าคมชัดถึงขีดสุดนะครับนะเพราะว่าเป็นรูปที่อัดจากฟิล์มรูปบานใหญ่ทีนะครับ เห็นไหมครับ ผมจะหมุนรูปดูช้าๆนะครับ มันต้องรอให้กล้องจับโฟกัสก่อนเห็นไหมฮะ องค์หลวงพ่อเส้นสายริ้วจีวรใบหน้าของท่านไหมครับ คมชัดครับมีมิติมากเลยไหมครับ นะฉากหลังก็ดำดำสนิทเลยไหมครับ เห็นไหมฮะ ผมจะหมุนรูปดูช้าๆนะครับ เห็นฟอนต์ตัวหนังสือไหมครับ คมชัดเด้งๆทุกตัวเลยเห็นไหมครับ นะ ของแท้ต้องดำๆแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ดำให้ดำมีมิตินะครับไม่ใช่ดำแบบเป็นปื้นๆนะครับนะ ดำให้ดำกลมกลืนนะครับ นะถ้าดำเป็นปื้นๆรู้สึกเป็นปื้นๆหรือเป็นแบบ ก้อนๆเนี่ยให้วางไว้ก่อนนะครับ หรือถ้าออกเขียวออกแดงก็วางไปเลยนะครับนะ เห็นไหมครับตัวหนังสือต้องดำอย่างนี้ครับ ดำแล้วก็ชัดเจนอย่างนี้นะครับเห็นไหมฮะ นะครับ อักขระยันต้องติดชัดนะครับนะ เห็นไหมครับ ผมจะให้ดูช้าๆนะครับเห็นไหมฮะ เห็นยันนกคุ้มไหมครับ เห็นไหมครับ นะ เห็นไหมครับ กระดาษเขานะครับ นะรุ่นนี้นะครับกระดาษต้องเป็นกระดาษอ่าไม่ขึ้นมันนะครับย้ำว่าต้องไม่ขึ้นมันนะครับ แห้งๆนะครับผมแห้งๆเลยนะ นะถ้าขึ้นมันมันเงาเงานี่ระวังไว้นะครับ นะ ส่วนมากจะเก๊นะครับนะ ฟอนต์หนังสือต้องชัดเจนนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยผมต่อกล้องเลนส์มาโครเนี่ยขนาด สิบเอ็กซ์ เนี่ยครับถ้าเราก็สองผ้าเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ เห็นอาสนะหลวงพ่อจงไหมครับ เห็นไหมครับคมชัดมากเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ รูปพวกนี้เป็นรูปที่มีราคาค่อนข้างสูงนะครับจะเล่นหาต้องระวังหน่อยนะครับนะจดจำทุกรายละเอียดไว้นะครับ คราบกงคราบกาวเห็นไหมตามขอบเห็นไหมครับนี่ที่ผมเคยบอกไว้เห็นไหมฮะ เนี่ยมันจะขับออกมาเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมฮะ นะ แต่องค์นี้คือได้สวยได้สะอาดครับ นะ คราบกาวคือขับออกมาน้อยนะครับน่าจะเก็บมาดีอะครับ เห็นไหมฮะ นะครับ นะ เป็นรูปถ่ายยอดนิยมของท่านเลยนะ นอกจากยันสีม่วงก็จะมียันสีส้มนะครับนะแต่ลักษณะการปั๊มยันคือรายละเอียดจะแตกต่างกันไปนะครับนะ สีม่วงจะเป็นลักษณะเป็นเหมือนเอ่อเป็นตัวท้อนและม้วน อ่าเป็นเอ่อคล้ายๆเป็นรูปเปลวไฟขึ้นไปนะครับนะแล้วด้านล่างเขียนหลวงพ่อจงนะครับ ส่วนถ้าเป็นยันสีส้มเนี่ยจะเป็นเอ่อ ถ้าผมจำไม่ผิดนะจะเป็นลักษณะเหมือนเป็นยันที่เขียนว่ามะอาอุนะครับ แล้วเขียนเป็นหลวงพ่อจงเหมือนกันนะครับเป็นยันสีส้มนะครับ แต่ด้านหน้าดีเทลด้านหน้าเหมือนกันหมดครับ นะส่วนเรื่องการปีการสร้างเนี่ย อ่า บางท่านเขาก็บอกว่าสร้างพร้อมกันนะหรือบางท่านเขาก็บอกว่าอ่ายันสีส้มสร้างก่อนนะครับนะแล้วก็มีอีกแบบหนึ่งที่เป็นแบบเป็นครึ่งองค์นะครับนะไอ้นั่นรู้สึกจะสร้างเอ่อน่าจะ น่าจะเป็นรุ่นแรกสุดเลยมั้งครับที่ว่าเป็นเป็นเป็นแบบปั๊มเอ่อปั๊มยันสีส้มนะครับ นะ ผิดถูกประการใดก็ขอประทานอภัยด้วยแล้วกันนะครับนี่คือเป็นข้อมูลคร่าวๆที่ผมเอ่อ พอที่จะรวบรวมข้อมูลมาให้ได้นะครับนะ เห็นไหมครับ สวยงามครับบานนี้นะเนี่ย หาให้ได้แบบนี้ครับรับรองปลอดภัยแน่นอนครับ นะ อ่ะด้านหลังอีกทีนะครับ เดี๋ยวนะผม อ่า เห็นไหมฮะกระดาษแห้งๆเดิมๆเลยไหมครับ คราบกงคราบกาวไหมครับ เนี่ยกระดาษด้านหลังต้องแห้งเก่าสมอายุนะครับนะ นะรูปประมาณปี สองพันสี่ร้อย กว่าๆนี่อายุรูปไม่ต่ำกว่า หกสิบเจ็ดสิบ ปีนะครับนะ ความเก่าของกระดาษต้องมีให้เห็นนะครับ นะ ยิ่งสวยมากก็ยิ่งแพงมากนะครับรูปรูปรูปรุ่นนี้นะครับนะ ถือเป็นรูปหลักของท่านเลยนะครับ นะเล่นหากันสากลเลยครับ นะวันนี้มีโอกาสได้มาหนึ่งใบนะครับ ไว้ในครอบครองผมนะครับ เลยเอามาแบ่งกันชมนะครับนะลองดู นะครับ นะ เห็นไหมครับกระดาษ เห็นไหมฮะ ดูดีๆมันคล้ายตารางเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับ ส่วนมากกระดาษพวกหลวงพ่อรุ่นเก่าๆจะลักษณะประมาณนี้ซะส่วนใหญ่เลยนะแต่ผมไม่ได้ว่าพูดการันตีว่าต้องเป็นอย่างนี้หมดนะครับแต่ส่วนใหญ่จะประมาณนี้นะ เนี่ยเอาไว้เป็นวัคซีนได้ครับ นะผมอยากให้คนที่เข้ามาดูในช่องผมนะครับอ่าได้ศึกษาแล้วก็รู้อย่างแท้จริงนะครับนะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องของกระผมด้วยนะครับนะฝากกดไลค์กดกดแชร์หรือ Subscribe ผมด้วยนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ได้ทำคลิปต่อๆไปไปเรื่อยๆนะครับนะเพื่อแบ่งปันความรู้กันนะครับนะ นะคนเราไม่มีใครเก่งแต่เกิดหรอกครับ เห็นไหมฮะ ด้านหน้าทีนะครับ ส่วนสนนราคาเนี่ย อ่า ถ้าสวยๆเลยนะครับ ต้องว่าที่หลักหมื่นขึ้นไปนะครับ จะหมื่นมากหมื่นน้อย ขึ้นอยู่กับความพอใจของผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ นะ ยิ่งด้านหน้าสวยๆแบบนี้ และด้านหลังยันเต็มๆนะครับ อ่า อย่างน้อยก็มีสักสองสามหมื่นแล้วครับ ถึงได้ถึงได้เช่าบูชามานะครับนะ อย่างที่ผมบอก ก็คือสตาร์ทที่หลักหมื่นนะครับ จะกี่หมื่นมากหมื่นน้อยหมื่นก็อยู่ที่ความพอใจของผู้ซื้อผู้ขายนะครับนะ ไม่มีราคาตายตัว แต่จะไม่ต่ำกว่าหลักหมื่นแน่นอนนะครับ นะ และที่สำคัญคือของแท้ก็หายากเลยนะครับนะ ของเก๊เยอะเก๊ดีมากเลยนะครับ ระวังให้ดีนะฮะ หมุนดูดีนะครับ พยายามหาให้ได้แบบนี้ครับ รับรองปลอดภัยครับ เป็นรูปหลวงพ่อจงอีกท่านอีกอีกอีกท่านหนึ่งเลยที่ผมชอบท่านมากเลยนะครับ แล้วรูปรูปนี้นะครับ คือชอบเป็นการส่วนตัวนะครับ ชอบเพราะว่า การออกแบบรูปทรงการเรียงเลขยันต์ของท่านนะครับ สวยงามครับ นะและเป็นขอบสแตมป์ด้วยนะครับ สวยดีครับ ขนาดกำลังห้อยเลย อ่ะ อ่ะโอเค ก็ จบแล้วนะครับกับ อี พี นี้นะครับนะ ยังไงฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาเยี่ยมชมในช่องผมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หรือ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการ ให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับนะ สุดท้ายนี้นะครับ ขอบารมีหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ คุ้มครองให้เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมในช่องผมนะครับ ให้แคล้วคลาดปลอดภัย เดินทางไปไหนมาไหนให้เจอแต่โชคแต่ลาภ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าเขา สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ